ปรัชญาชีวิตขงเบ้ง ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ปรัชญาชีวิตของขงเบ้งที่ว่า ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อที่ว่า ความพยายามและสติปัญญาของมนุษย์สามารถเอาชนะหรือเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ แม้ว่าขงเบ้งจะมีความรู้ในเรื่องดาราศาสตร์ โหราศาสตร์ และการพยากรณ์ แต่เขาก็ไม่ได้ปล่อยให้ตนเองอยู่ภายใต้อำนาจของโชคชะตาเพียงอย่างเดียว เขามักจะใช้ความรู้ ความสามารถในการวางแผนกลยุทธ์อย่างรอบคอบ เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ และพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอยู่เสมอ แนวคิดหลักที่สะท้อนปรัชญานี้ในตัวขงเบ้ง 1. การวางแผนและการเตรียมพร้อม ในปรัชญาชีวิตของขงเบ้ง การวางแผนและการเตรียมพร้อม คือเสาหลักที่ทำให้เขาสามารถ สู้มานะตน เหนือลิขิตฟ้าได้อย่างแท้จริง ขงเบ้งไม่ได้พึ่งพาโชคช่วยหรือโชคลาง แต่เขาสร้างโชคของตัวเองขึ้นมา โดยการคิด วิเคราะห์ และเตรียมการล่วงหน้าอย่างละเอียดถี่ถ้วนในทุกสถานการณ์ องค์ประกอบสำคัญของการวางแผนและการเตรียมพร้อมในแบบขงเบ้ง การมองการไกล Foresight ขงเบ้งมีความสามารถในการคาดการณ์สถานการณ์ในอนาคตได้อย่างแม่นยำ ไม่ใช่ด้วยพลังวิเศษ แต่ด้วยการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ ทั้งด้านภูมิศาสตร์ ดินฟ้าอากาศ จิตวิทยาของมนุษย์ และกำลังของฝ่ายตรงข้าม เขามองเห็นภาพรวมและผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ล่วงหน้าเสมอ ตัวอย่าง ในยุทธการผาแดง ขงเบ้งไม่ได้เพียงแค่รู้ว่าลมตะวันออกจะมา แต่เขารู้ว่าลมจะมาเมื่อไหร่ นานแค่ไหน และจะส่งผลอย่างไรต่อการรบ ซึ่งทำให้เขาสามารถวางแผนการเผาทัพเรือของโจโฉได้อย่างสมบูรณ์แบบ การวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบ เมื่อมองเห็นภาพรวมแล้ว ขงเบ้งจะลงรายละเอียดในการวางแผนทุกขั้นตอนอย่างถี่ถ้วน เขากำหนดเป้าหมายชัดเจน ระบุทรัพยากรที่จำเป็น กำหนดบทบาทหน้าที่ของแต่ละคน และเตรียมแผนสำรองสำหรับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ตัวอย่าง การที่จูล่งกับเดียวหุย ได้รับคำสั่งให้ดักซุ่มอยู่จุดไหนในเส้นทางหลบหนีของโจโฉหลังศึกผาแดง หรือการที่ม้าเฉียวและคนอื่นๆ ถูกวางตำแหน่งไว้อย่างแม่นยำในศึกยึดเสฉวนล้วนแสดงให้เห็นถึงการวางแผนที่ซับซ้อนและรัดกุมของขงเบ้ง การเตรียมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ contingency planning ขงเบ้งไม่ได้เตรียมแค่แผน A แต่เขามีแผน B แผน C และอาจจะไปถึงแผน D เพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนต่างๆ เขารู้ดีว่าสงครามเต็มไปด้วยสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ จึงต้องมีทางเลือกสำรองเสมอ ตัวอย่าง การวางแผนสำหรับกองทัพที่อ่อนแอ ให้ดูเหมือนเข้มแข็งเพื่อข่มขวัญศัตรู ในกลยุทธ์เมืองร้าง หรือการเตรียมกองกำลังเสริมไว้ล่วงหน้า เพื่อรับมือกับการโต้กลับของศัตรู สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมรับมือกับทุกความผันผวน การใช้ข้อมูลและสติปัญญาเป็นเครื่องมือสำหรับขงเบ้ง ข้อมูลคือขุมทรัพย์ และสติปัญญาคือเครื่องมือที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เขาสามารถรวบรวม วิเคราะห์ และสังเคราะห์ข้อมูลที่กระจัดกระจาย ให้เป็นแผนการที่ทรงประสิทธิภาพได้ ตัวอย่าง การที่ขงเบ้งรู้เรื่องภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และลักษณะนิสัยของแม่ทัพฝ่ายศัตรูอย่างละเอียดทำให้เขาสามารถสร้างกลอุบายที่แยบยลและใช้ได้ผลจริง โดยสรุปแล้ว การวางแผนและการเตรียมพร้อมของขงเบ้ง ไม่ใช่แค่การนั่งคิดเฉยๆ แต่เป็นการลงมือทำอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่การมองการไกล ไปจนถึงการเตรียมแผนสำรอง เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ว่าลิขิตฟ้าจะเป็นเช่นไร เขาก็จะมีมานะตนที่พร้อมจะรับมือ และเปลี่ยนแปลงชะตากรรมนั้นได้เสมอ มีคำกล่าวที่ว่า ล้มเหลวในการวางแผน คือการวางแผนที่จะล้มเหลว คุณคิดว่าคำกล่าวนี้สะท้อนแนวคิดของขงเบ้งได้ดีแค่ไหน 2. การใช้สติปัญญาเอาชนะอุปสรรค ไม่พึ่งปาฏิหาริย์แต่สร้างปาฏิหาริย์ด้วยตนเอง นอกเหนือจากการวางแผนที่รัดกุมแล้ว การใช้สติปัญญาเอาชนะอุปสรรค คืออีกหนึ่งปรัชญาสำคัญที่ขับเคลื่อนชีวิตของขงเบ้ง เขาเชื่อว่าแม้สถานการณ์จะดูสิ้นหวังเพียงใด มนุษย์ก็สามารถใช้ความฉลาด ปฏิภาณไหวพริบ และความเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งต่างๆ เพื่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอ นี่ไม่ใช่การรอคอยปาฏิหาริย์แต่เป็นการสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาด้วยมือของตนเอง คุณลักษณะสำคัญของการใช้สติปัญญาในแบบขงเบ้ง ความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ Understanding Human Nature ขงเบ้งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการอ่านใจคน เขารู้ถึงจุดแข็ง จุดอ่อน ความกลัว ความโลภ และความหวังของผู้คน ทั้งฝ่ายมิตรและศัตรู ความเข้าใจนี้ทำให้เขาสามารถใช้จิตวิทยาในการวางแผนกลอุบายต่างๆ ได้อย่างแยบยล ตัวอย่าง กลยุทธ์เมืองร้าง Empty Fort Strategy เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด ขงเบ้งรู้ว่าซูมาอี้เป็นคนระแวงและช่างคิดมาก เขาจึงเลือกที่จะเปิดประตูเมืองทิ้งไว้ และนั่งดีดพิณอย่างสงบ ทำให้ซูมาอี้ตีความว่านี่ต้องเป็นกลลวง ซึ่งเป็นสิ่งที่ซูมาอี้คิดไปเอง และนำไปสู่การล่าถอยของทัพซูมาอี้ การประยุกต์ใช้ความรู้รอบด้าน Apply Diverse Knowledge ขงเบ้งไม่ได้มีความรู้เพียงแค่ในด้านการทหารเท่านั้น แต่เขายังแตกฉานในศาสตร์แขนงอื่น ๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดาราศาสตร์ ภูมิศาสตร์ พยากรณ์อากาศ จิตวิทยา และวัฒนธรรม ความรู้ที่หลากหลายเหล่านี้ทำให้เขาสามารถมองเห็นทางออกที่คนทั่วไปมองไม่เห็น ตัวอย่าง การยืมลมตะวันออก borrowing the east wind ในศึกผาแดง ขงเบ้งมีความรู้เรื่องดาราศาสตร์และภูมิอากาศอย่างลึกซึ้ง ทำให้เขาสามารถคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงของกระแสลมได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้แผนการเผาทัพเรือของโจโฉประสบความสำเร็จ ปฏิภาณไหวพริบ และการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า resourcefulness and improvised problem solving แม้จะมีการวางแผนที่ดีที่สุด แต่สถานการณ์ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ขงเบ้งมีความสามารถในการปรับตัว และใช้ไหวพริบพลิกแพลงสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง ได้อย่างรวดเร็วและชาญฉลาด ตัวอย่าง ในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับทัพที่เหนือกว่า ขงเบ้งมักจะใช้กลอุบายต่างๆ เพื่อหลอกล่อหรือสร้างความสับสนให้ศัตรู เช่น การสร้างหุ่นฟางเรือเพื่อยืมธนู การใช้ทหารปลอมเพื่อหลอกให้ศัตรูคิดว่ามีกำลังคนมาก หรือการใช้วาจาในการเจรจาเพื่อพลิกสถานการณ์ทางการทูต ความกล้าที่จะคิดนอกกรอบ courage to think outside the box ขงเบ้งไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆ หรือความคิดที่คนทั่วไปยึดถือ เขากล้าที่จะคิดค้นกลยุทธ์ที่แปลกใหม่และดูเหลือเชื่อ ซึ่งมักจะสร้างความประหลาดใจและได้เปรียบเหนือคู่ต่อสู้ โดยสรุปแล้ว การที่ขงเบ้งสามารถใช้สติปัญญาเอาชนะอุปสรรคได้นั้น ไม่ได้มาจากเวทมนต์หรือโชคช่วย แต่มาจากการผสมผสานความรู้ ความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ ปฏิภาณไหวพริบ และความกล้าที่จะคิดนอกกรอบ สิ่งเหล่านี้ทำให้เขากลายเป็นผู้ที่สามารถพลิกสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ให้กลับกลายเป็นชัยชนะได้อย่างน่าอัศจรรย์
3. ความเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ ปรัชญาลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนของขงเบ้งนั้น ไม่เพียงแค่สะท้อนถึงการวางแผนและการใช้สติปัญญาเพื่อแก้ไขปัญหาเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ ที่สามารถคิดค้น สร้างสรรค์ และเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตนเองและผู้อื่นได้ นี่คือแก่นแท้ที่ทำให้ขงเบ้งไม่ยอมแพ้ต่อสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไร้หนทาง ลักษณะสำคัญของความเชื่อมั่นในศักยภาพมนุษย์ในแบบขงเบ้ง ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา แม้ขงเบ้งจะมีความรู้เรื่องดวงดาวและชะตาชีวิต แต่เขากลับไม่ปล่อยให้ตนเองตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของฟ้าลิขิตเพียงอย่างเดียว เขามองว่าโชคชะตาเป็นเพียงกรอบกว้างๆ แต่รายละเอียดและผลลัพธ์สุดท้ายนั้นขึ้นอยู่กับการกระทำของมนุษย์ ตัวอย่าง ในหลายสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบอย่างมาก ขงเบ้งไม่เคยท้อถอย แต่กลับพยายามหาหนทางพลิกแพลงสถานการณ์ด้วยการใช้สติปัญญาและกลอุบาย ซึ่งแสดงให้เห็นว่า เขาเชื่อว่าการกระทำของมนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ ตัวอย่าง การดึงศักยภาพผู้อื่นมาใช้ ขงเบ้งเป็นผู้ที่มองเห็นพรสวรรค์และศักยภาพในตัวผู้อื่น เขามีความสามารถในการเลือกใช้คนให้ถูกกับงาน และสามารถดึงเอาจุดเด่นของแต่ละบุคคลออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นจูล่งที่กล้าหาญ กวนอูที่ซื่อสัตย์ หรือเตียวหุยที่ดุดัน ทุกคนล้วนมีบทบาทสำคัญในแผนการของเขา ตัวอย่าง การมอบหมายภารกิจที่เหมาะสมให้กับแม่ทัพแต่ละคนในสถานการณ์ที่แตกต่างกันทำให้เห็นว่าขงเบ้งเชื่อมั่นในความสามารถของลูกน้อง และสามารถนำศักยภาพเหล่านั้นมาผสานกันให้เกิดประโยชน์สูงสุด การใช้ปัญญาเป็นอาวุธหลักสำหรับขงเบ้ง ปัญญาคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์มี เขามักจะใช้สมองมากกว่ากำลังในการแก้ไขปัญหาและเอาชนะศัตรู ซึ่งสะท้อนความเชื่อว่ามนุษย์มีศักยภาพในการใช้ความคิดสร้างสรรค์ และวางแผนที่ซับซ้อน เพื่อเอาชนะข้อจำกัดทางกายภาพ หรือจำนวนกำลังพล ตัวอย่าง กลยุทธ์ตีเมืองได้ใจ หรือการซึมซับผู้คนด้วยคุณธรรม ไม่ใช่การใช้กำลังบีบบังคับ แต่การใช้สติปัญญาและความเข้าใจในจิตใจมนุษย์ เพื่อสร้างพันธมิตรและความภักดี การเรียนรู้และพัฒนาไม่หยุดยั้ง ความเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ ยังรวมถึงความเชื่อที่ว่า มนุษย์สามารถเรียนรู้ ปรับตัว และพัฒนาตนเองได้อย่างไม่หยุดยั้ง ขงเบ้งเองก็ไม่เคยหยุดแสวงหาความรู้ และปรับปรุงกลยุทธ์ของตนเองให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ตัวอย่าง แม้จะเป็นผู้ที่เก่งกาจอยู่แล้ว ขงเบ้งก็ยังคงศึกษาตำราพิชัยสงคราม ภูมิศาสตร์ และศาสตร์อื่น ๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะของตนเองอย่างต่อเนื่อง ในมุมมองของขงเบ้ง ความเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ จึงเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้เขาไม่เพียงแค่เป็นนักวางแผนที่เก่งกาจ แต่ยังเป็นผู้นำที่สามารถจุดประกายความหวัง และแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้าง และแสดงให้เห็นว่าด้วยความมุ่งมั่นและปัญญา มนุษย์สามารถเป็นผู้กำหนดเส้นทางชีวิตของตนเองได้ ไม่ใช่แค่รอคอยให้โชคชะตาเข้ามาควบคุม คุณคิดว่าความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองสำคัญแค่ไหนในการนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จในปัจจุบันครับ
4. การไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา หัวใจนักสู้ผู้พลิกฟ้าลิขิต ปรัชญาที่ว่า ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ของขงเบ้งจะไม่มีทางเป็นจริงได้เลย หากปราศจากการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา นี่คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดที่หล่อหลอมให้ขงเบ้งกลายเป็นยอดนักกลยุทธ์และผู้นำที่โลกจดจำ ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายเพียงใด หรืออุปสรรคจะดูไร้ทางออกแค่ไหน ขงเบ้งก็ไม่เคยท้อถอยหรือยอมจำนน แต่กลับลุกขึ้นสู้และหาหนทางเพื่อบรรลุเป้าหมายอยู่เสมอ ลักษณะสำคัญของการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาในตัวขงเบ้ง ความมุ่งมั่นที่ไม่หวั่นไหว unwavering determination ขงเบ้งมีเป้าหมายที่ชัดเจน คือการฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นและรวมแผ่นดินจีน แม้จะต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ความพ่ายแพ้ และการสูญเสียครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เขาก็ยังคงมุ่งมั่นในอุดมการณ์ของตนเอง ไม่เคยละทิ้งความพยายามที่จะบรรลุเป้าหมาย ตัวอย่าง การยกทัพบุกภาคเหนือถึง 6 ครั้ง แม้จะพบกับอุปสรรคมากมาย ทั้งปัญหาเสบียง ความขัดแย้งภายใน และความสามารถของศัตรู แต่ขงเบ้งก็ไม่เคยยอมแพ้ต่อความฝันในการรวมแผ่นดิน แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอันแรงกล้า การปรับตัวและเรียนรู้จากความล้มเหลว adaptability and learning from failures การไม่ยอมแพ้ไม่ได้หมายถึงการทำสิ่งเดิมซ้ำๆ แต่หมายถึงการเรียนรู้จากความผิดพลาด ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ และหาหนทางใหม่ๆ เสมอ ขงเบ้งเข้าใจดีว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ และใช้มันเป็นบทเรียนในการพัฒนาตนเอง ตัวอย่าง เมื่อแผนการเดิมไม่สำเร็จ เขาก็จะวิเคราะห์สาเหตุ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ และนำความผิดพลาดนั้นมาเป็นข้อมูลในการวางแผนครั้งต่อไป ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขาก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้ การมองเห็นโอกาสในวิกฤต Seeing opportunity in crisis ในสายตาของขงเบ้ง วิกฤตไม่ได้เป็นเพียงอุปสรรค แต่ยังเป็นโอกาสในการแสดงความสามารถและพลิกสถานการณ์ หลายครั้งที่เขาสามารถใช้สถานการณ์ที่ดูเหมือนจะสิ้นหวัง ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองได้ด้วยสติปัญญาและไหวพริบ ตัวอย่าง ในยามที่ตกอยู่ในวงล้อมของศัตรู หรือเมื่อกองทัพอ่อนแอ ขงเบ้งมักจะใช้กลอุบายที่คาดไม่ถึง เช่น กลยุทธ์เมืองร้าง หรือการใช้จิตวิทยาเพื่อข่มขวัญศัตรู ทำให้สถานการณ์ที่ดูเป็นรอง กลับกลายเป็นจุดแข็ง ความเชื่อในศักยภาพของตนเองและผู้อื่น Belief in self and others' potential การไม่ยอมแพ้ยังมาจากความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองที่จะเอาชนะปัญหา และความเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมที่จะร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรค ขงเบ้งเป็นผู้ที่สามารถสร้างกำลังใจและแรงฮึดให้กับคนรอบข้างได้ ตัวอย่าง การที่เขาเป็นที่พึ่งทางปัญญาและจิตใจของเล่าปี่ และผู้ใต้บังคับบัญชาทำให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะต่อสู้แม้ในยามคับขันที่สุด กล่าวโดยสรุป การไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาในตัวขงเบ้ง ไม่ใช่แค่การดื้อรั้นหรือดันทุรัง แต่การผสมประสานระหว่าง ความมุ่งมั่นอันแรงกล้า การเรียนรู้จากความผิดพลาด การมองเห็นโอกาส และความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองและทีม สิ่งเหล่านี้ทำให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของการมานะตนที่สามารถสยบลิขิตฟ้าได้อย่างแท้จริง
ในชีวิตของคุณเคยมีสถานการณ์ใดบ้าง ที่การไม่ยอมแพ้ช่วยให้คุณผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ท้ายที่สุดนี้ ปรัชญาลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน จึงไม่ได้ปฏิเสธเรื่องของโชคชะตา แต่เน้นย้ำถึงความสำคัญของความพยายาม ความมุ่งมั่น และสติปัญญาในการกำหนดเส้นทางชีวิตของตนเอง ซึ่งเป็นแนวคิดที่ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ ช่วยกดถูกใจและกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอสวัสดีครับ